ผมเล่าเรื่องผีมาเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุมมองที่คนเห็นผี แต่เรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่พาเราไปดูมุมมองของหมาที่เห็นผีว่าเขาเห็นยังไงบ้าง ซึ่งวิธีการเล่าเรื่องมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากนะครับ ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดเรื่องนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้มุมมองใหม่ๆ ต้องมาดูให้ได้ครับ ถ้าคิดว่าหนังเรื่องนี้นะ น่ารักอย่างเดียวนะ คิดผิดถนัดครับใครที่เห็นชื่อมะหมาเห็นผีแล้วยังลังเลอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าวินาทีนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด หนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่มาแรงที่สุด เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ทุกคนต้องมาสัมผัสครับ ห้ามพลาดเลย Good Boy มะหมาเห็นผี วันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ